มาปั่นจักรยานเล่นค่ะ
เฮ้ยหรือว่าพี่โดมหนูมา
มากับออมแอม
ค่ะ
ปั่นจักรยานไฟฟ้า
หรือว่าพี่หนูมาฝั่งตรงนี้หรือเปล่าคะมาแบบ
เหรอ
มาเดินมาวิ่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะพี่ดอมคะอุ้ยถนนคือแบบเรียบมาก
ใช่ขับง่ายเลยอ่ะ
มันเป็นสวนยาง
นี่ค่ะตอนเย็นนะคะ
แต่หนู ไม่เคยเข้ามาอุ้ยมีหมา
ตอนนี้ น้องหมาจะกัดไหมอ่ะ หนู หนู ไป ไปไปไป ไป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  ไปไป
ไม่ดี
ไปไปบิดบิดสุดบิดสุด ไปเร็วเร็วเร็วหนู หนูมีทางอ้อมไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
อุ้ย ตกใจเนี่ย
ไม่กัดค่ะ
โอ้ย ทำไมน้องไล่อ่ะ
น้องไล่แต่ว่าน้องไม่กัด
ตกใจค่ะทุกคน น้องหมาไล่โอ้ โอ้ย หัวใจตกที่ตะตุ่มแล้วค่ะ อุ้ยน้องโหดร้ายเรากลับกันไหมคะ
คะ
มันเริ่มมืดแล้วอ่ะมันมีทางลัดไหมคะ
ไม่มีค่ะเราต้องเลี้ยวค่ะ
ต้องเลี้ยวกลับเหรอ น้องหมาจะไม่กัดเราเหรอคะ
ไม่กัดค่ะไล่เฉยๆค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะขนาดคนนั้นเขายังไปได้เลยค่ะหมาไม่ไปเลยค่ะ
กลัวหมากัดอ่ะ
จะพาไปทุกที่เลยค่ะ
โอเคค่ะ
หนูก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะคะแต่ว่า
หนูบิดสุดไว้หนูบิดสุดไว้ เอ้ย กลัวทุกคน
วันนี้ไม่บิดสุดนะคะอันนี้คือไม่บิดเลย
บิดสุดเลยเดี๋ยวน้องหมามา แต่มันกัดกูไปตายแน่เลย โอ้ย อย่ามานะ ไปหนูไปอย่าผ่อนนะไปเลย ไปเลย ไปเลย ไป
หมาหาย
โอ้ยอย่าให้มีเถอะ โอ้ย อุ้ย โอ้ยหมาไล่
หมา
น่ากลัวไปอีกค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย